มันวางแผนได้หมดเลย นะ มันลืมเจตนาแรก ของตัวเอง ว่าเรามาบวชเพื่ออะไร ทีนี้ก็อยากอยากไปตามที่ตัวเองต้องการ ผมก็เป็น แต่ถ้าภาวนาเป็นแล้ว นะเริ่มมีสติขึ้น ความคิดเหล่านี้จะหายไป เหมือนไม่รู้จักกันเลย พอมันคิดไปปุ๊บมันจะเป็นอารมณ์ที่อยากไป แล้วใจมันจะ ใจมันจะโน้มไป อย่างนั้นเลย ใจมันกองอะนะ มันกองไป มันจะหาทางไปให้ได้ หากความคิดประเภทนี้เกิดขึ้นนั่นแหละคือวิธีสู้ละ คือเวทีรบเราละ ใครก็ตาม หากปฏิบัติธรรมแล้วยังเชื่อตามความเห็นตนเองอยู่ นะท่านกำลังทำลาย ทำลายจิตตนเอง สำคัญมาก เมื่อวานนี้พระรูปหนึ่งที่เคยบวชอยู่นี่มาหาหลวงตา ท่าน ออกไปจากวัดนี้โดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว หลวงตาเลย นะ พอไปอยู่อีกวัดหนึ่งทางเจ้าอาวาสวัดก็เลยบอกให้มาขอขมาหลวงตาซะ ท่านทำไม่ถูกว่าอย่างนี้ ต้องให้กลับมาขอขมาหลวงตา หลวงตาก็บอกว่า มันจะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้นหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าใจตนเอง มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ยิ่งไม่พอใจตรงไหนยิ่งยิ่งควรอยู่ตรงนั้นนั่นว่า เหมือนที่ กลัวที่ไหนไปที่นั่น นะ ตรงนั้นจะเป็นที่งอกงามแห่งจิต หรือเรียกว่านั่นจะเป็นประสบการณ์ของเราถ้าเราชนะตรงนั้นได้ไปที่ไหนก็ชนะ นะ ชนะในใจตัวเองนี่ บางทีเราอยู่ไปอยู่มาอย่างนี้นะมันจะเริ่มแล้วนะ กระทบซ้ายกระทบขวาก็จะเริ่มแล้ว นะ จะหาทางไปที่อื่น นะนั่นเรียกว่านักหลบไม่ใช่นักรบ นะ อย่างครูบาองค์หนึ่งเมื่อวานนี้ เข้าไปหาผม <coughs> บอกว่า ตัวเองนี่ รู้สึกมีอารมณ์แบบเกลียดพระรูปหนึ่ง เป็นเฉพาะรูปเดียวว่าอย่างนั้น เห็นแล้วอยากเข้าไปตะบันหน้า ใช้คำนี้เลยนะ เห็นแล้วอดทนไม่ไหวอยากเข้าไปตะบันหน้า อยากอยากทำลายเขา อยากทำร้ายเขา มันเก็บความรู้สึกพวกนี้ไว้ทีละเล็กทีละน้อย นะ โดยที่ตัวเองไม่รู้จัก พอถึงจุดจุดหนึ่งมันระเบิด มันคือระเบิดเวลานะ ผมก็เลยบอกว่าให้ครูบา นะเข้าไปขอขมาเขาซะ นะเข้าไปกราบไปขอขมา นะ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรทั้งนั้นท่านไม่ต้องถามว่าใครถูกใครผิด แต่นี่เป็นวิธีเดียวที่ท่านจะปลดอารมณ์นี้ออกจากจิตท่านได้ คือท่านต้องยอมรับ นะเข้าไปกราบกราบจนกว่ามันจะหายนะ นั่นคือวิธีแก้ การกราบนั้นจะเป็นการทำลายซึ่งอัตตาตัวตนทำลายซึ่งอารมณ์ที่มันอยู่ในใจ นะเหมือนครูบาดลกับหลวงตาพงเทพอย่างนี้ หลวงตานี่บอกให้ไปกราบ หลวงตาพงเทพบอกให้ครูบาดลนี่ไปกราบ นะ เพราะอะไร นะ ไม่ได้ว่าเอาถูกเอาผิดนะแต่เพื่อทำลายอำนาจของกิเลสตัวนี้ ที่มันอยู่ในใจเรา ไม่งั้นเจอหน้ากันก็เกิดปฏิฆะต่อกันตลอด นะเห็นหน้าไม่ได้หรอก <coughs> เห็นไหมมันต้องมันต้องสู้ สู้ก็สู้ให้มันถูกจุดด้วย นะถ้าสู้ไม่ถูกจุดนี่ไปไหนก็ไม่ไม่รอดหรอก เกาไม่ถูกที่คัน เหมือนพระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ไปบิณฑบาตด้วยกัน นะ พระพุทธเจ้าเดินไปก็ไปยืนอยู่ ยืนอยู่เฉยๆอยู่หน้าบ้านคน นะ สมัยก่อนนั้นศาสนาพุทธยังไม่เจริญในยุคนั้นประกาศใหม่ๆนี่ไปสถานที่ใหม่ๆนี่เขายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า นะบางคนก็ให้บางคนก็ไม่ให้ บางคนก็ให้เพราะรำคาญ พระอานนท์เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก นะ เลยถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไม ทำไมต้องมาหยุดอยู่ตรงนี้เขาไม่ให้ คืออายอ่ะพูดง่ายเลยอาย อายคน พระพุทธองค์ก็เลยพูดว่า เรายืนอยู่เฉยๆมันบาปหรือเปล่าอานนท์ เรายืนอยู่เฉยๆนี่มันบาปไหมอานนท์ อายเขา เราควรไปที่อื่นถ้าเขาไม่ให้ล่ะ พระพุทธเจ้าก็ว่าถ้าเขาไม่ให้ล่ะ ไม่ให้ก็ไปที่อื่นอีก แล้วไปที่อื่นถ้าเขาไม่ให้อีกล่ะก็ไปที่อื่นอีก เห็นไหม ไม่มีสิ้นสุด หนีไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีไม่มีทางสิ้นสุดได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าเรายืนอยู่เฉยๆนี่มันบาปหรือเปล่าอานนท์ เห็นไหมบาปไหม นะ พระพุทธองค์ไม่ได้คิดว่ามาขอเขาด้วยซ้ำคือไปยืนเฉยๆนี่แหละ เขาให้ก็เอาเขาไม่ให้ก็ไปเอาแค่นั้นสมควรแล้วก็ไป แต่ผู้จะผู้จะเป็นจะตายคือพระอานนท์นุ่น หนีไปเรื่อยเขาเรียก พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าเราไม่ชนะตรงนี้ นะไปที่ไหนก็ไม่ชนะอานนท์ เห็นไหม ใจสำคัญ นะ พระที่ท่านมาขอขมาหลวงตาก็บอกว่าวัด วัดนี้พระเยอะ ผมชอบ ป่าชอบเขาเขาว่า ผมชอบคนน้อยๆอ้าว ไม่ชอบคนน้อยๆมาบวชวัดเยอะทำไม <laughs> ทำไมไม่ไปบวชวัดที่มีคนน้อยๆตอนมาบวชนี่พระร้อยห้าสิบแล้วนะ เห็นไหม ตอนนั้นน่ะ พระร้อยห้าสิบแล้วนะ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วนะ แต่พออยู่ไปอยู่มาไม่ถูกใจก็ว่าพระเยอะมันมีเหตุผลเสมอแหละ กิเลสมันมีเหตุผลเสมอ เพราะไม่ถูกใจมัน มันจะหาเหตุผลสารพัดอย่าง นะเพื่อมาสนับสนุนความเข้าใจของตนเอง สนับสนุนความคิดของตนเอง นะพูดพูดง่ายๆคือมัน มันถูกหลอกล่อด้วยความคิด นะอยู่นี่คงไม่เจริญไปอยู่นู่นคงเจริญมันจะว่าไปลักษณะอย่างนั้น ซึ่งเราไม่รู้จักเลยว่าสถานที่ไม่ได้สำคัญ เท่ากับข้างในนี้ ถ้าว่าวัดนี้พระเยอะและวุ่นวาย นะไม่สงบ ไอ้พวกที่อยู่ในวัดนี่คงวุ่นวายตายหาหมดนะ ทั้งพระทั้งแม่ชีนี่ กว่าห้าหกร้อยชีวิตนี่คงวุ่นวายกันหมด คงไม่สงบเลย นะแม้แต่ตรงองค์หลวงตาเองก็คงไม่สงบ แม้แต่ตัวผมเองก็คงไม่สงบ นะ ผมก็ไม่สมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์คน เห็นไหม ของข้างนอกไม่ได้วุ่นวายเลยนะ ของข้างนอกนี่ไม่ได้วุ่นวายเลย นะมีแต่เรานั่นแหละไปเสือก นะกับของข้างนอก ถ้านักปฏิบัติธรรมเฝ้ามองใจตนเองจะเกิดประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะ สิ่งนี้ที่ผมเห็น ค่าเห็นเห็นความสำคัญที่สุดในการปฏิบัติธรรมคือการเฝ้ามองตนเอง นะ <coughs> ถ้ามองไม่เห็นตนเอง ไม่มีทางเห็นธรรมะได้เพราะธรรมะมันเกิดกับตนเองเท่านั้น เหมือนโยมโยมยายที่มาด้วย <coughs> โยมยายเขาเจอแต่พระงามๆเนาะ ยิ่ง สายหลวงปู่ชาด้วย ถึงสายหลวงปู่ชานี่พระจะงดงามมาก <coughs> พระวินัยแน่นปึงเลยแหละสายหลวงปู่ชานี่ งดงาม นะและทีนี้ โยมแม่ออกที่มาด้วย นะก็จะติดพระงาม ยายเขาก็ถามเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเจอพระที่ไม่โกนคิ้ว เขาว่า ยายไปเห็นพระไม่โกนคิ้ว พระไทยนี่แหละนะ แล้วก็ว่าพระองค์นั้นไม่ดี นะความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้นว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นทำไมไม่เข้าเมืองตาหลิวและหลิวตาตาม นะ พยายามที่จะไปแก้ไขพระองค์นั้น ผมก็เลยบอกว่าโอ้อยู่วัดนี้ก็มีเหมือนกันพระไม่โกนคิ้ว นะ มีเหมือนกันอยู่วัดนี้ แต่ท่านก็อยู่กับหมู่คณะได้ ก็ว่า เอ้าทำไมเขาไม่โกนคิ้วล่ะครูบาว่าอย่างนั้น ก็ก็บอกเขาแล้วเขาไม่อยากโกนก็เรื่องของเขา นะครูบาก็เลยถามกลับไปว่า โกนคิ้วกับไม่โกนคิ้ว มันดีหรือมันชั่ว ตอบไม่ได้ ตอบเราไม่ได้เลยว่าโกนคิ้วกับไม่โกนคิ้วมันดีหรือมันชั่ว ยายก็ไม่ได้โกนแล้วก็ว่านี่ยายก็ไม่ได้โกนคิ้วนี่ นะถ้าว่าโกนคิ้วมันชั่วแสดงว่ายายก็ชั่วด้วย ยายเป็นโยมไม่ใช่พระ <laughs> แกก็เถียง <laughs> เนี่ยความหมายที่พูดอย่างนั้นคือ บอกว่า ต้องการให้ยายนั่นนะมองดูใจตนเอง ทำไมถึงไม่แบบไม่พอใจพระที่ไม่โกนคิ้ว นะ จะเห็นแต่พระชั่วไง เห็นแต่พระไม่ดีพระไม่ถูกพระวินัย แต่ไม่เห็นความทุกข์ในใจตนเอง นี่นี่ตรงนี้แหละตรงนี้นี่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ จุดสำคัญมันน่ะ เห็นแต่คนอื่นไงไม่ไม่เห็นตัวเองว่าใจตัวเองนี่ทุกข์ ทุกข์เพราะคิ้วพระ สำคัญมากเลยตรงนี้ แต่ถ้าเรามองตัวเองปั๊บเราเห็นว่าตัวเองทุกข์ ถ้าบุคคลใดมีความกตัญญูต่อตนเองเกิดขึ้น จะหยุดซึ่งการเฝ้ามองซึ่งบุคคลอื่น จะหันมามองใจตนเองว่าใจเราทุกข์แล้ว ด้วยความกตัญญูต่อตนเองที่มี ทีนี้ จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ จะไม่เบียดเบียนใจตนเอง ความฉลาดแห่งจิตที่ฝึกไว้ดี นะจิตที่มันฉลาดแล้ว มันจะปล่อยวางสิ่งที่มันมากระทบได้ทั้งหมด โดยไม่สนเหตุสนผลใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องมีเหตุผล นะ ตัดเข้าสู่กระแสแห่งลมหายใจ นะ เพราะเมื่อจิตนี้หลุดออกจากลมหายใจนั้นเป็นสมุทัยทั้งหมด ท่านฟังไว้ให้ดีนะ เมื่อจิตนี้ยังไม่เป็นปัญญาสูงสุดยังไม่เข้าถึงองค์ปัญญา เมื่อจิตหลุดออกจากลมหายใจ จะถูกความคิดนี้ลากไปกินหมดเลย นะนั่นเป็นสมุทัย นะเมื่อจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจ นะรู้สภาวะข้างในรู้อารมณ์ข้างใน รู้ความรู้สึกนึกคิดข้างในรู้ซึ่ง สภาวะแห่งกาย นั่นเรียกว่ามรรค นะ ที่หลวงปู่ดูลพูดว่ารู้ข้างนอกเป็นสมุทัย รู้ข้างในเป็นมรรค นะคำว่าในนี่คือความรู้จะไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขน นี่ท่านฟังไว้ ท่านจะมีแต่ความรู้สึกตัวเท่านั้น นะความคิดผุดขึ้นท่านจะเห็นซึ่งความคิดผุดขึ้นแต่จะไม่เข้าไปเป็นความคิด คือจะไม่สนใจเรื่องราวแห่งความคิดนั้น นะท่านจะรู้สึกตัวแล้วกลับมาที่ลมหายใจได้ นี่คือหลักในการปฏิบัติ นะ ไม่งั้นมันจะคิดไป เมื่อไรก็ตามสติตั้งมั่นขึ้นมา ความคิดจะถูก แยกออกจากจิต ท่านจะสามารถแยกว่าอะไรคือกิริยาแห่งจิต และอะไรคือจิตโดยเนื้อแท้ได้ เพราะอำนาจของสติตัวเดียวเท่านั้น เนี่ยที่หลวงตาบอกว่า คิดว่ารู้ กับรู้ว่าคิดนี่มันต่างกันมาก คิดว่ารู้ อะ เหมือนที่เราเข้าใจสิ่งต่างๆเข้าใจภาษาธรรมต่างๆเข้าใจข้ออรรถข้อธรรมต่างๆนะเข้าใจ ตำรับตำราต่างๆรู้หมดเลยทุกอย่าง แล้วก็เข้าใจว่าตนนี้เข้าใจ นั่นแหละเรียกว่าคิดว่ารู้ แต่รู้ว่าคิดท่านจะไม่เข้าใจสิ่งใดท่านจะไม่รู้สิ่งใดท่านจะรู้เห็นแต่ความคิดที่ผุดผ่านผุดผ่านผุดผ่านเท่านั้น นะ ท่านจะไม่ได้สนเรื่องราวนะว่ามันถูกหรือมันผิด มันดีหรือมันชั่ว ไอ้ความคิดที่อยู่ในหัวท่านนี้ท่านไม่ได้สนใจเลยว่ามันมันมาจากไหนแล้วมันจะไปที่ไหน ท่านจะเห็นแค่มันเกิดและมันดับเท่านั้น นี่คือ ความรู้ที่มันเหนือสิ่งที่ปุถุชนจะรู้ได้ เป็นความรู้ที่หยั่งถึงได้ยากเป็นความรู้ที่เกิดได้ยากสำหรับบุคคล นะ ความรู้ชนิดนี้จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีสติตั้งมั่นเท่านั้น นะ จะไม่สามารถคาดคะเนด้นเดา นะไม่สามารถที่จะคิดเอาได้ว่ามันมันรู้อย่างนี้ แต่เมื่อใดสติ ตั้งมั่นขึ้นมาความรู้ชนิดนี้จะเกิดขึ้นมา นี่ที่หลวงปู่ชาท่านพูดว่าธรรมแท้ๆนะ เหนือดีเหนือชั่ว เหนือเหตุเหนือผล นะเหนือเหตุเหนือผล เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือเกิดเหนือตาย ฮะ เหตุผลนั้นเป็นเรื่องของความคิด ดีหรือชั่วนั้นเป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของความถูกความผิด สุขและทุกข์นั้นเป็นเรื่องของความรู้สึก เกิดและตายนั้นเป็นเรื่องของการมีชีวิต ธรรมแท้อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ จึงไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีเกิดไม่มีตาย นี่ ท่านจงออกจากภพนั้นให้ได้ นะ ถ้าออกจากภพนี้ไม่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี่แหละ ภพแห่งความคิดภพ แห่งความรู้สึกนึกคิดนี่ ภพแห่งชีวิตนี้ ทำไมถึงว่าพระอรหันต์นี่ เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า พระอรหันต์นี่เป็นผู้ที่ ไม่ตาย ไม่เกิด นะ เป็นผู้ที่ไม่มีบาปไม่มีบุญ พระอรหันต์สิ้นแห่งบาปสิ้นแห่งบุญด้วย เห็นไหม เพราะมันเหนือ คำว่าเหนือคือเรามองเห็นสิ่งนั้นมันเท่ากัน นะ จะดีหรือชั่วมันก็เหมือนกัน นะมันต่างกันแค่ว่าดีกับชั่วที่เราเข้าใจกันแต่ถ้าเราหลงว่ารู้นี่ เราหลงว่ารู้นี่คือจะมีดีมีชั่วมีถูกมีผิด นะ ก็จะเอาแต่ดีชั่วไม่เอา นะ ถ้ารู้ว่าหลง นะถ้ารู้ว่าหลงถ้ารู้ความคิด นะ ถ้ารู้ความคิดนี่ต่างกันมาก ความคิดจะดีจะชั่วนี่มันเฉยได้หมดอะ บางทีมันก็หลอกให้เราไปนั่นไปนี่ไง นะ บางทีมันก็หลอก ให้กลับบ้านมั่ง นะหลอกให้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่มั่งเห็นไหม เหมือนที่หลวงปู่ลี ที่ผมเคยพูดบ่อยๆ เรื่องหลวงปู่ลีผมเคยฟัง เทศของหลวงปู่ลี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระมหาธีรนาถที่ไปถามหลวงปู่ลีนะลองไปหาข้อมูลนี้ดูเผื่อครูบาจำผิด ไปถามองค์หลวงปู่ลีเรื่องหลวงปู่ลีนี่อยากสึก คือเขาถาม ถามหลวงปู่ลีว่าหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่บวชมานี่หลวงปู่เคยคิดอยากสึกไหม เคยว่า แล้วหลวงปู่มีอุบายยังไงมีวิธี วิธี แก้ยังไง เพื่อเป็นแนวทางกับพระ ผู้กำลังฝึกตนอยู่ หลวงปู่ก็บอกว่า มันอยากสึกก็ให้มันสึกไป แต่เราไม่ไปกับมัน นี่โดยประมาณนี้แหละเนื้อหาเนี่ย อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ถูกกับที่หลวงปู่ลีพูดแต่โดยเนื้อหาประมาณนี้ นะ มันอยากสึกก็ให้มันสึกไป แต่เราไม่ไปกับมัน ความหมายของท่านคือให้มันคิดไปเถอะ นะมันคิดก็คิดไป แต่ตัวท่านนะมองมันเฉยๆไม่ไปกับมัน นะความรู้สึกท่านยังอยู่กับกายอยู่แต่ความคิดก็ยังเห็นอยู่เห็นไหม ว่ามันคิดก็คิดไปแต่ท่านไม่ไปด้วย เป็นผู้เฝ้าดูความคิด ถ้ากล่าวอย่างนี้แสดงถึงคุณธรรมของหลวงปู่ว่า ท่านสามารถแยกความคิดออกจากจิตท่านได้ นะเห็นว่าความคิดนั้นไม่ใช่เราจึงเรียกว่ามัน เห็นไหม มันอยากสึกก็ให้มันสึกไป แต่เราไม่ไปกับมันนั่นแหละเห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็บ่งบอกถึงคุณธรรมในใจของหลวงปู่ได้เห็นไหม เนี่ยคำพูดไม่กี่คำเท่านั้นแหละ นี่ หลวงปู่ดีนี่เทศแทบไม่ได้ยินเลยนะแทบไม่รู้จักว่าท่านเทศเรื่องอะไรมั่ง ครูบาพยายามหาอยู่ น้อยนักน้อยหนา นะแต่คำพูดเพียงไม่กี่คำของท่านมันกลับ กลับเป็นธรรมะที่สำคัญมาก นะ เป็นธรรมข้ออรรถข้อธรรมที่สำคัญมาก นี่เห็นไหมที่หลวงตาบอก มันคิดไม่ใช่เราคิดท่านว่า เห็นไหม นี่ความคิดนี่ที่ผมผมพูดว่า บุคคลใดเห็นความคิดว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา นะ เราจะไม่เชื่อความคิดอีกต่อไปแล้ว นะตัวผมเองนี่กล้าประกาศตนเลยว่าผมนี่จะไม่เชื่อตัวเองอีกต่อไป ตั้งแต่วันผมยังไม่บวชนู่น ผมเห็นความคิดตั้งแต่ผมยังไม่บวชนู่น จนผมได้ประกาศตนเองว่าเราจะไม่เชื่อความคิดตนเองอีกต่อไปแล้ว ต่อไปนี้เราจะเชื่อพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียว จะขอถวายชีวิตนี้ให้กับพระพุทธเจ้า นะ สักชาติหนึ่ง นะนิพพานจะมีหรือไม่มีก็ตาม นะแต่จะขอถวายให้กับพระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่ง นั่น นะเห็นไหม <coughs> ถ้าเราไปเชื่อความคิดเดี๋ยวมันก็ลากไปกินหมดนะ ให้หมู่คณะเราพิจารณาดูในสิ่งที่ผมพูดวันนี้เผื่อเป็นประโยชน์ นะเอาวันนี้ก็ พอแล้วล่ะ รับพร ยะถาวะริวะหาปุลาปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตปวัตวัตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาดานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง